คนที่ปฏิบัติธรรมส่วนมาก เขาสิเบิ่งเจ้าของเอง หมายถึง ศึกษาธรรม เรียนรู้ธรรม อ่านธรรมะ ฟังธรรมะแล้ว สำหรับบุคคลที่ปฏิบัติจริงๆนะ เขาจะน้อมเข้ามาหาตัวเอง โอปนยิโก น้อมเข้ามาหาตัวเอง พิจารณาตัวเอง ในความผิดในความถูก ส่วนผู้ ศึกษาธรรม แต่ว่าบ่ได้นำมาปฏิบัตินี่ จะเป็นแค่ว่านักวิจัย นักวิจารณ์ นักคำนวณ ศึกษาแล้วก็เอาไปวิจัยวิจารณ์ คำนวณ แล้วก็ไผสิมีเหตุผลมากกว่ากัน แล้วก็เอาไว้แต่ยืนยันตัดสิน เวลาผู้ใดแสดงความคิดเห็นนั่นนี่ ก็จะเอาความคิดเห็นของตนนั่นแหละขึ้นมาเป็นใหญ่ ถ้าถูกกับที่ตัวเองยึดเอาไว้เนาะ โอ้ยดีนะ โอ้ยนี่คนนี้คิดถูก คนนี้คิดผิดเด้ อันนั้นคือนักศึกษาเฉยๆ ไม่ใช่นักปฏิบัติ <laughs> นักปฏิบัติเนี่ยเขาจะน้อมเข้ามาในตัวเอง ข้อความนี่ศึกษาอ่านฟังแล้วนี่ โอ้ยตรงกับเราเลย เราเป็นอย่างนี้เนี่ย นั่นแหละ มันจึงจะรู้ความจริง คำว่ารู้ธรรมเห็นธรรมคือรู้ความจริงในตัวเอง ไม่ใช่ไปรู้ความจริงคนอื่น ส่วนมากนักศึกษาธรรมทั้งหลายนั่นนะ จะเป็นนักวิจัย นักวิจารณ์ นักเหตุผล สรุปยึดมั่นในความคิดเห็นของตัวเอง แล้วก็เอามาแสดง แสดงว่านี่ ถ้าใครคิดเห็นตรงกับตัวเอง คนนั้นถูกเนาะ จะเป็นอย่างนั้นเด้ ที่เราเห็นกันอยู่ บางทีก็กินเหล้าเคล้าเสียงดนตรี คุยธรรมะ อันนี้คุยธรรมะ ทั้งกินเหล้าทั้งเคล้าดนตรีไปด้วย คุยกันเป็นเรื่องสนุกสนาน พวกนี้จะไม่รู้ธรรม ไม่เห็นธรรมอะไร มีแต่ความจำ แล้วในความจำทั้งหมดนั้นน่ะ ก็จะเอามา ทิ่มแทงคนอื่น ถ้าคนนี้แสดงความคิดเห็นไม่ตรงกับที่ตัวเองยึดไว้ เรียกว่าทิฏฐุปาทาน เอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ทีนี้ก็จะหาเหตุผล มาสู้กัน มาแข่งกันว่าใครจะลงความคิดเห็น ใครจะมีความคิดเห็น มากกว่ากัน ใครจะถูกกว่ากัน ไปตัดสินผิด ไปตัดสินถูกโดยคน ไม่ใช่นักปฏิบัติ นั่นเป็นนักศึกษา <coughs> เป็นนักศึกษาธรรมนั่นนะ คนละอย่างกันกับนักปฏิบัติธรรม แต่นักปฏิบัติธรรมได้ยินได้ฟังข้อความแล้ว ก็จะโอปนยิโกน้อมเข้ามาพิจารณาตัวเอง หาความจริงของตัวเอง ในคำว่าทุกข์นี่ โอ้ อันคำนี้ มันตรงกับเราแล้ว ถ้ายอมรับความจริงว่านี่มันตรงกับเราแล้ว เราเป็นอย่างนี้ นั่นจะรู้ล่ะทีนี้ รู้ความจริงว่าตัวเองกำลังทุกข์อยู่กับเรื่องอะไร เรื่องอันใด ก็จะพิจารณาทุกข์อันเกิดจากร่างกายมันเป็นยังไง ทุกข์อันเกิดจากร่างกาย เพราะทนไม่ได้เกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยความไม่สบาย ความปวดท้องความปวดหัว ทุกข์ ไปกับความแก่ ไม่ยอมรับความจริงไม่ได้เนี่ย กับว่าผมหงอกผมร่วง ผมหล่นเนี่ยไม่ยอมรับ ก็ต้องไปหาอะไรมาดึงมาลังมาหล่อเลี้ยงมาเสริมมาเติม ถ้าคนที่ เข้าใจในธรรมนะโอ้มันไม่ใช่ของเราอย่างที่ท่านว่า น้อมเข้ามา ที่ท่านว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่อาจสามารถที่จะบังคับได้เป็นอยู่ตามใจของตัวเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้คล้อยตามไปเพราะมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดแล้วก็ต้องดับเป็นธรรมดาอย่างนี้ เนี่ยอันนี้จะเห็นธรรม จะเห็นเบื้องลึกเข้าไปอีก คือคำว่าตัณหา คือความอยากของเราเอง คนเราทุกข์เพราะว่า ความอยากได้ดังใจในอาการของความอยากได้ดังใจคือความยึดมั่นถือมั่นเลย ในทิฏฐุปาทานเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ ในอัตตวาทุปาทานถือตนเองเป็นใหญ่ ในศีลพจตุปาทานถือข้อวัดปฏิบัติสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาไปเป็นเครื่องยืนยันตัดสิน บุคคลอื่นก็เอาตัวเองเป็นใหญ่เหมือนกัน และกามุปาทานถือความพอใจเฉพาะตัวเองเป็นใหญ่ สี่อย่าง เป็นอาการของความอยากจึงตัณหาเป็นความอยากอุปทานเป็นความยึดยึดอยู่ในสี่อย่างนี้แหละคนเรา เอาเรื่องโลกโลกมาเปรียบเทียบกันก็ได้ เวลาประชุมกันอะไรสักอย่างที่จะให้มันลงตัวกัน คนที่เสนอหัวข้อขึ้นมาที่จริงมันยึดเอาไว้แล้วแหละว่า กูจะตัดสินและสรุปลงอย่างนี้ ถ้าใครไม่พูดเหมือนกูก็จะเป็นการหาเหตุผล หาเหตุผลมาแสดง หาเหตุผลมาแสดงแล้วก็มาลงตัวให้มันตรงกับเหตุผลตัวเองกับที่ตัวเองยึดเอาไว้นั่นแหละมันจึงเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆมันไม่ลงกันนั่น โลกโลกก็เป็นอย่างนั้นธรรมะ ก็ถือเอาอารมณ์นั้นแหละมาแสดงซึ่งกันและกัน นั่นคือนักศึกษาไม่ใช่นักปฏิบัติ คนศึกษาธรรมะคนวิจารณ์ธรรมะแล้วก็หาข้อสรุปด้วยความคิดเห็นของตน ไม่ได้คิดว่าจะละความคิดเห็นของตน เราต้องละความคิดเห็นของตนเลย แต่ก่อนคำว่าความคิดเห็นของตนมันเคยยึดมั่นถือมั่นมาก่อนแล้วแหละเพราะอวิชชาปิดบังตาปิดบังใจปัญญาเอาไว้แล้ว ความคิดเห็นของตนที่มันเป็นใหญ่ ก็ทิฏฐุปาทานเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ อัตตวาทุปทานถือตนเป็นใหญ่ ศีลพตุปาทานถือการกระทำของตัวเองเป็นใหญ่เป็นเครื่องวัดมาตรฐาน กามุปทานเอาความพอใจของตัวเองเป็นใหญ่เนี่ย เป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็ไปศึกษาธรรมะมาแล้ว ก็ยึดอันเก่านั่นแหละเวลามีใครสักคนแสดงแม้นเหตุผลในแห่งธรรมะก็เหมือนกัน มันจึงมีการถกเถียงกันวิจัยวิจารณ์อย่างนู้นนี้เอาไปเอามาก็ด่ากัน ทะเลาะกันเรื่องธรรมะก็มีนั่นคือนักศึกษาธรรมะ ไม่ใช่นักปฏิบัติไม่ใช่นักลดนักละ มองออกนอกตัวเองหมด ส่วนมากเป็นอย่างนั้น ทั้งที่อยู่กับครอบครัวนั่นแหละไม่ดูให้มันเหมาะสมกับฐานะของตัวเอง อยู่กับครอบครัว ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียยังนอนกับผัวกับเมียกันอยู่ ยังฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ยังกินเหล้าเมายาเข้าสังคมอะไรกันอยู่ คนที่มีธรรมะแท้ๆนั่นน่ะ ถึงจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่เขาจะเอาธรรมะมาเตือนตัวเองแล้วค่อยๆลดค่อยๆละลงมา บางประเภทอยากจะสอนพระดิเนาะ อยากจะสอนพระอย่างนั้นไม่ถูกอันนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์ พระต้องทำอย่างนั้นพระต้องทำอย่างนี้ พระที่เขาปฏิบัติจริงๆ ศีลไม่ใช่แค่150และศีลไม่ใช่แค่227 2,627 ข้อหรือซ้ำไป เนี่ยความจริงเบื้องลึกของมันน่ะ พระที่ปฏิบัติจริงๆน่ะ ศึกษาจดจ่อ เรียกว่าเล็งอยู่ในธรรมตลอดตั้งแต่ตื่นขึ้นจนนอนนจนหลับอีก นี่เขาศึกษาวินัยเขาศึกษากันขนาดนั้นเลย ถ้าใครไม่นั่นก็ไปอ่านเบิ่งดี ในพระวินัยนั่น อันนี้ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเนี่ยภิกษุจี้ภิกษุด้วยมีจิตกำหนัดอันนี้ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเนี่ย อันนี้ก็มี มันมีเยอะมาก แต่ก็อยากจะสอนคือเอาแค่ความคิดเห็นกับจินตนาการว่าความน่าจะเป็นลงมาแล้วก็มาอยากบอกอยากสอนอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรภิกษุกินเหล้า อย่างเนี้ยปาราชิกเขาก็ว่าไป มันเป็นแค่ปาจิตตีเฉยๆอย่างนั้นนะยังอกุศลให้เกิดในจิตคือความคิดไม่ดีเกิดแล้วเท่านั้นเอง ถ้าเมาเข้าไปแล้วอย่างอื่นจะตามมาเยอะแยะมากมาย ไม่มีสติแล้ว ตอนแรกก็แค่ว่าเป็นยังอกุศลให้เกิดในจิต มันเป็นอย่างนี้ แค่พูดคำหยาบอย่างทีนี้ก็มันก็เป็นแค่ทุพภาสิตแค่นั้นเอง มันเยอะแยะมาก เวลาพระกินข้าวเนี่ยฉันอาหารนี่ต้องมีการพิจารณาถ้าใครไม่พิจารณามันก็เป็นอาบัติอีกนั่น เวลาขณะพระกินข้าวพระก็ต้องเอาผสมกันกินนั่นแหละแล้วก็กินในบาตรเดียวฉันในบาตรเดียวนั่งอาสนะเดียวอย่างนี้ <coughs> มันหลายอย่างอยู่อันนั้นมันเป็น ธุดงควัตร13ข้อนี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธออีกนะบวกเข้าไป มันเยอะแยะ วินัยเกี่ยวกับต้นไม้ก็มี ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในวัดไม่ว่าใครจะเอามาปลูกอยู่ในวัดทั้งหมด วัดจะมีแค่ส่วนได้แค่ 1% แล้วใครก็ตามที่จะเอาของวัดออกไปเป็นเมล็ดพืชพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ออกไปปลูกที่บ้านตัวเอง แม้วัดก็มีแค่ 1% เท่านั้นเองเนี่ยอย่างนี้เขาก็รู้ไหมล่ะ ภิกษุที่ปลูกต้นไม้ในวัดอย่างนี้ ถ้าภิกษุองค์นั้น ก่อนที่จะลาสิกขาจงสละต้นไม้ไม่เป็นเจ้าของถ้ายังไม่สละต้นไม้นั้นออก ภิกษุคนที่ยังไม่ตายนั่นก็ยังเป็นเจ้าของต้นไม้อยู่ ยังเป็นของไอ้นั่นอันนี้อยู่ เป็นของพืชผลไม้อันนั้นอยู่อย่างนี้เขาศึกษากันไหมล่ะ ก่อนจะใช้ผ้าภิกษุต้องทำยังไงมั่ง สละผ้าเป็นยังไงมั่งก่อนจะขึ้นอยู่บนกุฏิต้องทำยังไงมั่ง โน่นน่ะเยอะแยะมากมาย แต่อยากจะสอนเหลือเกินเรื่องมรรคผลนิพพาน ก่อนที่จะถึง นิพพานนั่นน่ะ มรรคเป็นต้นเราจะต้องทำเหตุ ให้มันสมบูรณ์เสียก่อน แต่มีแต่จะเอายอดในส่วนมาก เอายอดอย่างเดียวพูดกันเรื่องยอดเลยคือนิพพานต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พื้นฐานที่ดีที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับศีลนั้นซะก่อน ทำศีลให้มันบริบูรณ์สมบูรณ์ดีซะก่อน ศีลปริภาวิโตศีลนั่นแหละ จะเป็นเครื่องอบรมสมาธิให้เกิดง่ายถ้าบุคคลผู้ใดมีศีลแล้วจะพูดถึงหัวใจของศีลให้เต็มๆว่าเมื่อใด ที่เรารู้สึกรักผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นไม่คิดหวังทำร้ายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งทั้งคนและสัตว์ให้เสียหายชีวิตและทรัพย์สินนั่นแหละหัวใจของศีลนะ คือตัวนี้ไม่ใช่แค่พูด ไม่ใช่การคำนึงคำนวณไม่ใช่การด้นเดา ถ้ามี ความรู้สึกอย่างนี้ เรารักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่น เห็นผู้อื่นกับตนเองเป็นดุจดั่งแขนขาอวัยวะของตนสมบัติของคนอื่นก็เหมือนสมบัติตนไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นเด้หมายถึงว่าสิ่งที่หามาได้นั่นน่ะใครๆก็รักใครๆก็หวงแหนเอาไว้ใช้กับตัวเอง อย่างนี้ นั่นแหละจิตใจอย่างนั้นผู้มีศีลอย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นอริยะแล้ว มันจึงจะสมบูรณ์พอเข้ามาทำสมาธิ สงบจิตได้เร็วมากเพราะไม่มีความกังวลในเรื่องฆ่าสัตว์ในเรื่องลักทรัพย์ในเรื่องประพฤติผิดในกาม ไม่ได้มีความกังวลในเรื่องโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินไม่ได้กังวลในเรื่องเหล้า เป็นผู้มีสติดีตั้งมั่นดีนะ สมาธิปริภาวิโตมหาพโรโหติมหานิสังโซ เมื่อสมาธิตั้งมั่นแล้วปัญญาย่อมเกิดขึ้น ตามมานั่นศีลสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องหนุนซึ่งกันและกันต่างหาก ถ้าพื้นฐานไม่ดีมันจะไปยอดมาจากไหนมันไม่ได้หรอก ไม่มีทาง ประเภทกินเหล้าเคล้าธรรมะนี่ไม่มีทางอยู่แล้ว ส่วนมากก็เป็นเรื่องวิจัยวิจารณ์กันไป ให้มันอยู่เหมาะสมกับฐานะตัวเองในการหาเลี้ยงครอบครัวในอาชีพในการงาน บุคคลที่จะมาสอนภิกษุสงฆ์ได้นั่นน่ะ จะต้องแตกฉานในพระวินัยทั้งหมด ไม่ใช่ว่างูงูปลาปลามาเด้แค่จำได้แค่227นะยังงูงูปลาปลาอยู่ จะต้องรู้เหตุรู้ผลรู้เนยยะ โน่นมันไม่ใช่แค่ว่ารู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ละเนยยะเนยยะนั่นนะ20เนยยะโน่นไม่ใช่น้อยๆถ้าเราจะเอาเต็มๆกันแล้วมันต้องอย่างนั้น ไม่ใช่ศึกษามาละกิเลสคนอื่น ศึกษาแล้วคือต้องละกิเลสตัณหาของตัวเองต่างหาก กิเลส 1,500 รู้ชื่อให้มันหมดหรือยังถ้าจะเป็นนักศึกษาจริงๆนะ ตัณหา108รู้ที่มาแห่งความ108หรือยังนั่นนะ มันออกมาจากไหนนะ นี่พูดคร่าวๆเด้ ทีนี้ย้อนเข้ามาเรื่องของพวกเรา สำหรับบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมะเพื่อที่จะละ ตัณหาอุปทานของพวกเราเอง ในการตั้งใจที่จะทำให้ สมาธิเกิดนี่ทุกคนตั้งใจดีแล้วแต่จะเพ่ง อยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ให้นิ่งดังที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ไหม ความสงบ ใครๆก็ต้องการใครๆก็ปรารถนาแต่ในความสงบทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่สงบจากการคิดเอา ก่อนที่จะถึงความสงบเรารู้พื้นฐานแล้วแต่ก่อนเรามีแต่คาดหวังว่าต้องเหมือนคนนั่นต้องเหมือนคนนี้ ต้องเป็นแบบนั้นฌานที่1 2 3 4ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ทำไมกูไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้ก็เครียด วิธีที่จะทำให้เกิดความสงบขึ้นได้ อยู่แค่ลมหายใจเท่านั้นเองโดยไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องสงบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เป็นอุปจารสมาธิ เป็นอัปปนาสมาธิเป็นฌาน1 2 3 4นะ ไอความเป็นวางไว้ก่อนเอาปัจจุบัน ปัจจุบันหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเท่านั้นเดียว ต้องมีสติกำกับถ้าใครเก่งอยู่แล้วไม่จำเป็น ต้องมีคำบริกรรมก็ได้ รู้ลมเข้ารู้ลมออกโดยไม่ต้องนึกคำอันใดขึ้นมาเลยนั่นนะ อันนั้นมันเป็นฌานที่2ที่3ไปแล้วแหละนั่นนะ วิตก ตรึกอยู่ในอารมณ์วิจารประคองลมเข้าลมออก ปีติเกิดขึ้นเป็นอารมณ์เดียวนั่นแหละ ถ้าเก่งแล้วเป็นอย่างนั้น นั่งพับรู้ลมเข้ารู้ลมออกโดยไม่มีคำนึกอย่างอื่นแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก นะ ประคองเอาไว้ปิติเกิด ทีนี้ก็เข้าไปสู่ที่สองที่สามที่สี่เข้าไป ถึงอัปปนาสมาธิ หมด ความเจ็บปวดในร่างกายอย่างเนี้ย ส่วนมากที่นี่ก็ จะข้ามเวทนายังไง เป็นธรรมดามันก็ต้องมีความเจ็บปวดเป็นธรรมดาเพราะร่างกายมันไม่ใช่ของเรามันบังคับไม่ได้ บางครั้งมันก็ปวดขาปวดไหล่ปวดคอเวลานั่งปวดหลังปวดเอว ธรรมดาอย่าไปใส่ใจมัน สิ่งที่จะให้ใส่ใจคือใส่ใจลมเข้ากับลมออกเท่านั้น นี่มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัดความอยากออก อยากสงบอย่างนั้นอยากเห็นอย่างนี้ แค่อยู่ในปัจจุบันว่าลมเข้า ผู้มีคำบริกรรมพุทเข้าโธออกอยู่เท่านี้ เวลาสงบมันจะเผลอไปเองดอก อย่าไปกำหนดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันไม่สงบเพราะว่าไปกำหนดไปตั้งหวังเรียกว่าอุปทาน ไปยึดในสิ่งที่ตัวเองคิดเห็นเอาไว้แล้วว่าตั้งมั่นเอาไว้แล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจึงไม่สงบ พยายามฝืนอยู่เท่านี้เอง เนี่ยเทคนิคของความสงบคือไม่ต้องอยากสงบ วิธีทำเพื่อให้เกิดความสงบก็แค่อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ผู้ไม่มีคำบริกรรมว่าให้มันรู้เถอะ รู้ว่าเข้ารู้ว่าออกเท่านั้นเอง ไม่ใช่มีคำพูดว่าเข้าว่าออกโดยซ้ำไปไม่มีคำคิดได้ว่าเข้าว่าออกอีก รู้เข้ารู้ออกเท่านั้นเองนี่แค่คำพูดความจริงไม่ได้มีคำพูดคำคิดนั่นแหละไม่มี แต่ถ้าเราไม่อาจสามารถทำได้ก็ต้องมีตัวประกอบคำคิด หายใจเข้าพุทเรียกว่าสติกำกับคำนั้นคำว่าพุทหายใจออกโธสติกำกับเข้าและออกความรู้สึกคือสัมปชัญญะลมเข้าออกรู้ อยู่เท่านั้น เวลาสงบไม่ต้องไปคาดหวังมันจะเป็นของมันเอง นั่นแหละอนาคตให้มันเป็นของมันเอง แต่ว่าเราไปตั้งอนาคตเอาไว้ให้มันแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนเขา ไม่ต้องอยากสงบ เมื่อไม่ต้องอยากสงบ รู้ลมเข้าลมออกเท่านั้น จริงๆมันสงบแล้วจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีและอยากเป็นอย่างเขานั่นเองสงบแล้ว จากความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากเป็นนั้นสงบแล้วเนี่ยนะ ต่อไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ถ้าเราประคองจิตคืออย่าคิดถึงผลของมันประคองจิตจิตคือความคิดนั่นแหละ ประคองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นวิจารเกิดขึ้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธวิจารคือสื่อต่อเนื่องประคองเอาไว้ ทีนี้ปีติก็จะเกิด ส่วนมากจะไม่ค่อยข้ามปีติเพราะปีติเกิดได้หลายอย่างบางทีก็ขนลุกขนพองสยองเกล้าขนหัวลุกขนผมตั้ง ตกใจตื่นนั่น วิธีแก้มีไหม ไม่มีนอกจากทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวก็ชินเอง บางคนก็เห็นแสงสว่างพุ่งพวกขึ้นมาทันทีก็ตื่นอีก บางคนก็เกิดสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลอิ่มปลื้ม ก็ตกใจอีกว่ากูเป็นบ้าอีก บางคนก็เห็นมันดุจดังสายฟ้าแลบพุบพับพุบพับข้างนั้นข้างนี้ ตื่นอีกบางคนก็เหมือนตัวเองลอยขึ้น บางคนก็เหมือนร่างกายนี่พองขึ้นสูงขึ้นทะลุหลังคาบ้าน สูงทะลุไปจนถึงก้อนเมฆมัน สิ่งนี้ไม่ต้องแก้ ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน เมื่อมากเมื่อบ่อยครั้งเมื่อนานเข้าเมื่อเห็นบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้า ก็จะชินพอชินแล้วก็จะรู้วิธีแก้ในตัวเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ นั่นแหละ เทคนิคของความสงบ อย่าอยากสงบ วิธีทำถึงความสงบรู้แค่ลมเข้ากับลมออกอยู่เท่านี้เดี๋ยวมันจะเผลอไปเองหรอกอันนั้นนะ มันจะเผลอไปเอง ถ้าใครอยาก จะสงบต้องควบคุมอยู่ในเท่านี้เท่านั้นแหละมันถึงจะไปถึงได้ เราต้องทำเริ่มต้นใหม่อยู่อย่างนี้ ถ้าจะไปหวังเอาตั้งแต่ผลของมันมันไม่สงบ ทีนี้ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเป็นต้องมาที่วัดไม่ต้องเป็นต้องท่องนั่นที่นี่ถ้ารู้ถึงความสงบแล้วแต่ถ้ายังไม่รู้ก็ต้องอาศัยผู้รู้ ให้คำแนะนำอธิบายในความคิดที่ถูกต้อง บางทีในความคิดที่ถูกต้องเราก็ไม่ได้ยืนยันว่า ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวหรอก บางคนก็สงบเพราะการเพ่งกสิณก็มี เพ่งไฟมั่งเพ่ง อากาศเพ่งน้ำเพ่งดินเพ่งลมเพ่งสีมั่งก็แล้วแต่ บางคนก็อาศัยเพ่งอยู่จ้องอยู่ กับเรื่องของซากศพ กระดูกมั่งแล้วแต่ นั่นแหละ ไม่ได้ยืนยันตัดสินแต่เป็นให้เนยยะวิธีแนวทางว่าถ้าเราจะจับลมคำว่าอานาปานสติลมเข้าลมออกนั่นแหละ <coughs> ผู้ที่มีคำบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำอยู่เท่านี้ รู้อยู่เท่านี้ไม่จะไปรู้ล่วงหน้า ถ้ารู้ล่วงหน้ามันเป็นอย่าง ทำอยู่เท่านี้เวลาสงบมันจะเผลอไปเองนี่เป็นลำดับของมันแล้วนี่ ถ้าใครอยากถึงความสงบต้องพยายามประคองตามนี้แหละ ประคองตามนี้ ถ้ามีแต่อยากแต่ไม่อาจสามารถประคอง พื้นฐานหรือในขณะที่เดินมรรคอยู่เนี่ยก็ไม่มีทางเพราะมันจะคิดเอาถึงความสงบความสงบมันไม่ได้เกิดจากการคิด ความสงบ มันจะเผลอไม่คิดไปเองหรอกมันจะเผลอไป ทีนี้มันก็จะไปตกใจพอมีอาการปิติเกิดขึ้นตกใจตื่นเต้น บางคนก็เห็นนิมิตอันนั้นอันนี้มันก็ข้ามไม่ได้อีก วิธีแก้ไม่มีมีแต่ทำให้บ่อยทำให้มาก ทำให้ชินอย่างท่านว่าวสีคือความคล่องแคล่วนั่นแหละ มันชินแล้วก็ได้เกิดความคล่องแคล่วเองแล้วก็รู้ขึ้นมาเองโดยญาณแน่คำว่าทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณก็รู้นั่นแหละรู้วิธีแก้ตัวเองนั่นแหละ นอกนั้นยังไม่รู้ อย่าพึ่งไปอยากได้ญาณนั่นญาณนี่ฌานนั่นฌานนี่ญาณนั่นญาณนี่ ช่างมันอันนั้นปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ให้รู้เบื้องต้นว่า ถ้าเราประคองจิตอยู่ในคำบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธสติคือกำกับคำบริกรรมสัพพัญญะรู้สึกตัวว่าลมเข้าลมออกนี่ ประคองอยู่เท่านี้เอง อย่างอื่นจะเป็นเอง นี่คือเทคนิค หรือวิธี ที่จะทำให้ถึงความสงบได้ ผู้ที่ทำจริงๆเท่านั้นแหละจึงจะรู้อันนี้ อาการปีติ บุคคลเข้าไปถึงแล้วเข้าไปเห็นแล้วได้ความรู้สึกแห่งตนเองแล้วนั่นแหละจึงจะรู้ นอกนั้นมีแต่การเดาการคาดคะเน คาดว่าต้องเป็นอย่างนั้นนี้แล้วก็อธิบายเหตุผลในความรู้สึกอันนั้น ความรู้สึกนี่เป็นเรื่องที่อธิบายยากมาก นั่นแหละท่านจึงว่าถ้าถึงธรรมแท้ๆแล้วนั่นนะ มันเป็นภาษาพูดภาษาเขียนยากเหลือเกิน คำที่เหมาะสมที่สุดคือปัจจตัง สิ่งนั้นอันเราควรรู้เฉพาะตนนั่นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตนนั่น เน้นพวกเราทีนี้นะเราไม่ได้เน้นลักษณะท่าทาง เราไม่ได้เน้นท่านั่งเราไม่ได้เน้นท่ายืนแต่เราเน้นจิต อยู่ในคำบริกรรมให้มากที่สุดมันปวดขามันก็รู้แต่อย่าทิ้งคำบริกรรมออกอย่าเอาความคิดไปคิดถึงเรื่องขาอุ้ยปวด ไม่ต้องคิดเปลี่ยนท่าไปเลยแต่ประคองเอาไว้น่ะลมเข้าพุลมออกโธเปลี่ยนไปเลย ค่อยๆขยับเขยื้อนไป มันก็รู้นาว่ามันหายปวดแล้วอีกหน่อยมันก็ปวดอีกก็เปลี่ยนอีก เน้นเรื่องของจิต มีเวลาไปทำงานก็เหมือนกันขับรถเราก็ภาวนาได้ล้างถ้วยล้างจานเข้าห้องน้ำทำงานภาวนาได้อันนี้ไม่ได้เน้นลมหายใจ นี่เป็นวิธีรักษาความคิด เพื่อทำให้เกิดความเคยชิน เราจะชินอยู่กับสิ่งเหล่านี้สติมีมากกว่าเดิมก็แล้วกันเวลาไปประกอบการงานหรือมีอารมณ์กระทบ คนนั้นพูดถูกใจคนนี้พูดไม่ถูกใจนั่นน่ะ มันจะมีแยกแยะของมันเองหรอกนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาการปีติที่ว่ามานั่นน่ะมันมีมากกว่านั้นอีก มีถึงกายลอยจริงๆด้วยก็เป็น อันนี้อบรมพื้นฐาน อบรมพื้นฐานให้ ถ้าใครอยากจะถึงต้องอยู่เท่านี้แหละซะก่อน คำว่าถึงคือถึงความสงบจริงๆอันเกิดจากความรู้สึกของตัวเองที่เป็นเองที่เห็นเองที่รู้เองต้องประคองจิต คือจิตเนี่ยยึดเหนี่ยวกับคำบริกรรมเอาไว้สัมปชัญญะ รู้สึกตัวว่าลมเข้าลมออกสองอย่างเป็นอันหนึ่งเดียวกันลมเข้าลมออก เท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปอย่างอื่นเวลาจะเป็นเผลอไปเอง เผลอไปแล้วก็สงสัยอีก ไม่ต้องสงสัย เพราะทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวก็จะรู้เอง ถ้าไปเอาไปถามคนนั่นถามคนนี้หลายๆคนให้ความคิดเห็นแตกแยกไปหลายแขนงเอาไปเอามาเลยฟุ้งซ่าน สุดท้ายแล้วมามันก็ต้องหันเข้ามาพึ่งตัวเองอันเก่านั่นแหละถ้ารู้ด้วยตัวเองแล้วจะหายสงสัย อันนี้ไม่ได้พูดพิสดาร เรื่องพิสดารเอาไว้ทีหลัง เรื่องเห็นนั่นเห็นนี่เอาไว้ก่อน ปวดแข้งปวดขาขยับเลยไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับมันดอก เราประคองจิตต่างหาก เพื่อให้ไม่ให้ฟุ้งซ่านต่างหาก นักศึกษามากมีเหตุผลมากถ้ามีเหตุก็มีผลถ้าหยุดเหตุได้ผลก็ไม่มีเพราะธรรมะขั้นสูงสุดแล้วไม่มีเหตุไม่มีผล อันนี้คือสูงสุดไม่มีอะไรเลยนั่นนะเอาไว้ก่อน ตอนนี้พยายามประคองความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้อยู่กับตัวเองเสียก่อน ให้อยู่กับตัวเองส่วนมากคนเราเอาความรู้สึกนึกคิดไปอยู่กับบุคคลผู้อื่น ตื่นขึ้นมาเพื่อคิดถึงคนนั่นคิดถึงคนนี้มีความรู้สึกรักคนนั่นมีความรู้สึกเกลียดคนนี้แล้วก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา ในความโกรธเกลียดเครียดแค้นนั่นแหละในความรักในความห่วงในความอาลัยในความอยากได้ดังใจนั่นตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยอยากได้ดังใจดังที่ตัวเองคิดเอาไว้นั่นทิฏฐุปาทาน อยากได้ดังใจ จาก ยกตนเองขึ้นมานั่นอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนตน และอยากได้ดังใจในความที่พอใจของตนเองคนอื่นเป็นยังไง กูไม่รู้ล่ะกูจะเอาแบบนี้ นั่นแหละคนเรามันก็ทุกข์อยู่กับเนี่ยตัณหาแปลว่าอยาก ไอ้ความอยากความรู้สึกของแต่ละคนมันรู้ในตัวเอง อุปทานคือความยึดอันนี้แหละเอาความคิดเห็นตนเป็นใหญ่ถือตัวเองเป็นใหญ่ถือการกระทำของตัวเองเป็นใหญ่และถือเอาความพอใจของกูเองเป็นใหญ่ นี่เป็นแค่อาการ แท้จริงๆแล้วมันเป็นอันเดียวกันเป็นตัวเดียวกันแต่มันแสดงอาการออกมาอย่างนี้ ตัณหากับอุปทานอันเดียวกันนั่นแหละ พลิกเลยไม่ต้องไปอดมันหรอก มันไม่ได้ไปฆ่าใครหรอกพลิกฆ่าเฉยๆมันจะผิดอะไรนักหนามันไม่มีผิดหรอก เข้าใจแล้วเนาะ โอ้แบบนี้ฝืนเด้เขาเรียกว่าเว้าไทยนี่ฝืนเลยเนาะไม่เป็นไปตามอัธยาศัยเลย เนาะ ให้เต็มที่แล้วได้นี่ <laughs> ให้เต็มที่แล้ว <laughs> เว้าไทยนี่เว้ายากว่ะมันไม่ใช่อัธยาศัยของเราเนาะ รักษาประคองจิตเอาความคิดอยู่กับคำบริกรรมเอาความรู้สึกอยู่กับลมเข้าออกเอาเท่านี้เข้าใจเนาะ เอาเท่านั้นแหละเอาสมาทานซะ